Max Muay Thai อาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้ พบกับช่วงเวลาแห่งความเร้าใจอีกครั้ง ในการชิงแชมป์โลกเข็มขัดเงิน พร้อมเงินรางวัลสูงถึง สองแสน บาท และคู่มวยมันๆอีกมากมาย โดยคู่ที่ หนึ่ง และ สอง ของรายการ เป็นรอบรองชนะเลิศมวยรอบ four man tournament ในรุ่นพิกัด หกสิบแปด กิโลกรัมสนามที่ สาม ไปเริ่มกันที่คู่ที่ สาม ของรายการ ไทย ปะทะสวิตเซอร์แลนด์ มาใหม่ปอยุทธภูมิ นักชกหน้าใหม่แต่กระดูกมวยภูทรแข็งโป๊กด้วยสไตล์เข่าในเหนียวแน่น วันนี้ต้องมาเจอกับมาโลนฮาลานนักชกจากสวิตเซอร์แลนด์ มวยซ้ายอาวุธครบเครื่องเตะต่อยรุนแรง ที่สำคัญวงในไม่กลัวใครอีกด้วย คู่ที่ สี่ ไทยปะทะอุซเบกิสถาน บุญมากเพชรอาศิระกลับมาอีกครั้งกับมนุษย์หินเมืองขอนแก่น เป็นซูเปอร์สตาร์ของ Max Muay Thai เป็นประเภทลงทุนรับก่อนแล้วคืนที่หลัง วงในเหนียวแน่นเสียบได้ไม่ยั้ง ต้องมาดวลกับลิกฮอมจอม ลุสตาลโมก มวยรูปร่างดี สไตล์ชกยากเข้าออกรวดเร็ว ดักถีบดักเตะเก่งถ้าไม่แน่จริงไม่กล้ามาวัดบุญมากแน่นอน คู่ที่ ห้า ไทยปะทะเกียนา พลังหนุ่มภูเก็ตแอร์พอร์ต นักชกพันแกร่ง ครบสูตร ไม่ว่าจะเป็นจังหวะฝีมือ และวงในที่แข็งแกร่ง ผ่านเบอร์ใหญ่ๆมากมายโชกโชน แต่ทว่าครั้งนี้คู่ต่อสู้ของเขาคือ ฟาบิก เดลานอน แชมป์โลกเข็มขัดทองในรุ่นพิกัด หกสิบห้า กิโลกรัม ทั่วโลกยอมรับด้วยฝีมือที่เฉียบขาด ทำให้เขาทะยานขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งของโลกในรุ่นพิกัด หกสิบห้า กิโลกรัม ถือว่าเป็นนักชกที่อันตรายเบอร์ต้นๆของโลกอีกด้วย และคู่ที่ หก ของรายการจะเป็นการชิงแชมป์ four man tournament เข็มขัดเงินในรุ่นพิกัด หกสิบแปด กิโลกรัม ระหว่างผู้ชนะจากคู่ที่ หนึ่ง และ สอง คู่ที่ เจ็ด ปิดท้ายของรายการ ไทยปะทะออสเตรเลีย บัวเงินค่ายแสนสุขยิม จอมเก๋าฝีมือฉกาจ สาดแข้งหนักหน่วงรุนแรง ต้องวัดกับเอ็ดเวิร์ด ฟาเรล ต่างชาติพลหำกล้าแลกกล้าบวกหมัดคมอันตราย วัดกันว่าเก๋ากับแรงของใครจะแน่กว่ากัน และถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยกับ สี่ขุนพลที่จะมาทำการแย่งชิงเข็มขัดเงิน ในรุ่นพิกัด หกสิบแปด กิโลกรัมสนามที่ สาม ซึ่งจะมีการจับฉลากประกบคู่เจอกันในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ ผู้ที่ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศคนที่ หนึ่ง วาลิก ออตแมน นักชกจากแอลจีเรียจากค่ายแสนสุขยิม นักชกพลังกำปั้นทรงพลังที่ส่งนักชกไทยหล่นไม่เป็นท่ามาหลายต่อหลายคน ที่สำคัญปะทะกับนักชกเบอร์ดีๆของไทยมาแล้วอีกด้วย ผู้เข้าชิงคนที่สอง วาเลนไทน์ ทีโบ ยอดนักชกจากประเทศฝรั่งเศส จากค่าย Max Sport Gym แฟน Max Muay Thai ตัวจริงต้องรู้จักเขา สะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นมาหลายต่อหลาย fight ติดต่อกัน ฝีมือดี เหลี่ยมตัวแพรวๆทำให้เขาเข้ามาสู่มวยรอบนี้โดยไม่มีใครสงสัย ผู้เข้าชิงคนที่สาม หวังทิงเย่จากประเทศจีน ประเภทหมัดหนักเข้าออกรวดเร็ว ครบเครื่องไม่ธรรมดา ด้วยเสียงเชียร์ในเวที Max Muay Thai ที่คนจีนหนาแน่น ยิ่งจะทำให้หวังทิงเย่มีลูกฮึดและได้ใจ ไม่มากก็น้อย ถือว่าประมาทไม่ได้เลยทีเดียว และผู้เข้าชิงคนที่ สี่ ตัวแทนจากประเทศไทย มหาศาล พบธีรธรรม ลูกศิษย์ของสามารถพยัคฆ์อรุณ เด็กหนุ่มที่เก่งเกินวัย จังหวะดักสาดแข้งร้ายกาจวงในเหนียวแน่นน่ากลัว ที่สำคัญเป็นแชมป์จากรายการ the champion muaythai ตัดเชือกอีกด้วยทำให้เขาก้าวเข้ามาเป็นตัวเต็งที่อันตรายอย่างยิ่งในรอบนี้ และนี่คือ สี่ สุดยอดที่เข้ามาชิงความเป็นหนึ่งในรุ่นพิกัด หกสิบแปด กิโลกรัมพร้อมกับเงินรางวัลสูงถึง สองแสน บาท ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้ ถ่ายทอดสดพร้อมกันทั่วโลกตั้งแต่เวลา หนึ่งทุ่มยี่สิบ นาทีเป็นต้นไปทางช่อง แปด และ fight ที วี มาลุ้นกันว่าแชมป์สนามนี้จะตกอยู่กับใคร แฟนมวยตัวจริง ห้ามพลาด